โอเคค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MiTan Channel ด้วยนะคะผม ช่องนี้นะคะ หลายๆคนที่อาจจะหลงเข้ามาอาจจะแบบว่า อุ๊ย ช่องนี้มีด้วยกัน2อย่างคือ 1 เพื่อการศึกษาในการรีวิวการแบ่งปันประสบการณ์สอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็การเปลี่ยนสีผมของพี่มิเรนะคะ ถ้าใครๆหลายคนสงสัยว่า อุ๊ย เราทำ2อย่างนี้มันไปด้วยกันได้ด้วยเหรอ พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ว่ามันไปด้วยกันได้เยี่ยงไร <laughs> เอาละค่ะ มาเข้าสู่ประเด็นหลักกันเลยก็คือมีน้องๆหลายคนนะคะ อยากให้พี่เปิด portfolio นะคะ ที่พี่ใช้ในการยื่นมหาวิทยาลัยของพี่นะคะ ให้ดูเป็นแนวทางกันเนาะ พี่ก็ขอบอกก่อนเลยนะว่าที่พี่ยื่นด้วยกันมีทั้งหมด3ที่นะคะ ของเล่มนี้ก็จะมีที่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ราชภัฏนครปฐม แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตร แล้วก็พี่ขอบอกอย่างหนึ่งก่อนเลยที่สำคัญก็คือ portfolio เล่มนี้นะ พี่จงใจทำเพื่อยื่นคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เฮ้ย แล้วเข้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพต้องทำ portfolio ด้วยเหรอคะพี่ คือมันไม่ใช่นะคะทุกคน ในกรณีของพี่ก็คือพี่จงใจทำ portfolio นะคะ ในการยื่นทุนประกายเพชรนะคะ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มันเป็นทุนเกี่ยวกับการศึกษาการมีด้านผลงานด้านวิชาการ ซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ในคลิปแยกเนาะ แล้วก็เล่มนี้พี่ก็ไปยื่นของราชภัฏคณะนิเทศศาสตร์ มันก็ยังไปด้วยกันได้อยู่ แต่พี่ก็เอาเล่มนี้นะคะ ไปยื่นคณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พี่คะแล้วไปยื่นของคณะรัฐศาสตร์ แต่มันเป็นพอร์ตนิเทศนะ มันจะเข้ากันเหรอ พี่มีคำตอบนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังคำตอบนั้นเลยนะคะ ไปดูกันเลยทุกคน อันนี้ก็คือโฉมหน้า portfolio ของพี่เองนะคะ ทุกคนก็จะสังเกตนะว่ามันก็จะมีความแบบ art ๆนิดนึง เพราะว่าพี่จงใจที่จะยื่นของนิเทศเนาะ ก็คือแบบจะมีพวกลำโพง กล้อง ตัวหนังสือนะ แล้วก็อันนี้สำคัญมากเลย น้องๆหลายคนไม่ชอบใส่ คือนอกจากชื่อเราอะ เราควรจะใส่ตาโรงเรียนแล้วก็ชื่อโรงเรียนด้วยนะคะ อันนี้พี่ก็ใส่เป็นประมาณคำคมเนาะ แบบว่ายิ่งรักยิ่งต้องพยายาม เปิดมาปุ๊บก็คือเจอคำนำก่อนเลยนะคะ คือแฟ้มสะสมงานนี้ ถ้าใครไม่รู้จะใส่อะไรไปก็สามารถก๊อปตามของพีได้เลยนะ เพราะว่าพี่ก็เขียนที่จะกลางๆ แล้วก็ portfolio อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกประวัติส่วนตัวชื่ออะไรอยู่ที่ไหนความสามารถพิเศษคติประจำใจ อันนี้เปิดมาก็จะเป็นในเรื่องประวัติการศึกษากันเลยนะคะ แบบว่าประถมจบจากที่ไหน มัธยมเกรดเฉลี่ยก็ใส่ให้ครบนะ แต่ว่าพี่ก็จะแบ่งเป็นแบบหมวดกิจกรรมผลงานด้านวิชาการ บางคนก็อาจจะแบบว่าเอาผลงานมารวมกันเลย แต่ของพี่พี่ขอแยกเป็นหมวดหมวดละกันเนาะ ก็คือด้านวิชาการอันนี้ก็คือแบบพี่ไปเข้าร่วมโครงการสุดยอด สร้างฝันปั้นสุดยอดนักขายนะคะ ก็คือมีรูปแล้วก็อธิบายว่าชื่อโครงการชื่ออะไรวันที่เท่าไหร่แล้วก็ได้รับรางวัลอะไรนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มีรูปมีชื่อโครงการวันที่แล้วก็ รางวัลที่ได้รับ อันนี้จะเป็น STEM Thailand Festival แล้วก็จะมีเข้าค่ายอบรมนักเรียนแกนนำหรือว่าจะเป็นการประกวดการแต่งกายนะคะ ก็เหมือนเดิมใส่ชื่องานวันงานแล้วก็รางวัลที่ได้รับ ตัวแทนหัตถกรรม แล้วก็อันนี้นะพี่ภูมิใจ <laughs> ค่อนข้างมากเลยคือ พี่ก็เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ Thailand International Coffee in Good Spirit Championship 2020 อันนี้จัดโดยสมาคมบาริสต้าแห่งประเทศไทยนะ คือพี่ซ้อมแบบซ้อมเป็นเดือนๆ อดหลับอดนอน คะแนนตกไม่ได้อ่านหนังสือ คือแบบพี่เกือบตายเพราะการแข่งขันเนี่ย อันนี้พี่ยอมรับเลยคือ แต่มันก็ได้มาซึ่งประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ความสามารถเจอคนเยอะขึ้น มันเป็นเวทีระดับประเทศอะ คือแบบคนก็เยอะมากเลยทำให้เราแบบว่าได้ฝึกในเรื่องความกล้าแสดงออกอะไรแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหมวดกิจกรรมผลงานด้านคุณธรรมจริยธรรมเนาะ ก็ที่พี่บอกคือว่าพี่จะแยกเป็นหมวดๆ ก็จะแบบผลงานนักเรียนดีเด่น ก็คือเราก็อธิบายว่าได้รับการยกย่องเนื่องในวันอะไรวันที่มานี้ อันนี้ก็จิตอาสา อันนี้ก็แปลอักษร แล้วก็จะมีพวกถือพาน แล้วก็วาดรูปกำแพงโรงเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้จิตอาสาทั่วไป แล้วก็จะเป็นผลงานกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ อันนี้พี่ก็เข้าร่วมการแข่งขันประกวด Street Cosplay Challenge ปี 2015 นะคะ ก็คือได้รับรางวัลชนะเลิศ ก็คือเราเขียนไปว่าเข้าร่วมที่ไหนจัดโดยใคร วันที่เท่าไหร่ได้รับรางวัลอะไร ส่วนนี้พี่ไปแข่งอีกปีนึงเป็นปี 2018 ก็คือได้รับรางวัลเหมือนกันนะคะ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 อันนี้ก็ประกวดมิสยันฮี กิจกรรมฟุตบอลประเพณีของโรงเรียน แล้วก็มีผลงานด้านการวาดภาพนะ อันนี้ขายของนิดนึง คือใครอยากให้พี่ออกแบบโลโก้หรือว่ารูปอะไรคือจ้างได้เด้อ อันนี้ก็พวก อันนี้เป็นเมนูนะที่พี่ทำไปเสนอคณะกรรมการตอนพี่แข่ง Coffee in Good Spirit คือเขาให้เราออกแบบเมนูเอง พี่ก็เลยทำเป็นแบบการวาดแล้วก็บอกว่าวัตถุดิบที่พี่ใส่มีอะไรเท่าไหร่ ถ้าใครอยากลองชิมก็ไปชงตามนี้ได้เลย สูตรของพี่ก๊อปไปได้ <laughs> อันนี้ผลงานวาดภาพทั่วไปเนาะ วาดภาพเหมือน อันนี้พี่วาดใน iPad นะคะ แล้วก็มีด้านผลงานด้านการออกแบบก็คือพี่รับทำ portfolio นะ ให้เพื่อนๆตอนสมัยมัธยมในการเข้ามหาลัยอวดนิดนึง แต่ละคนติดไม่เหมือนกันนี่คนนี้ติดหอการค้า คนนี้จำไม่ได้ไอ้นี่มองเทพ นี่ราชภัฏ คนนี้สัตวแพทย์เกษตรบางเขน น่ารักมากอ่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบ ไม่รู้ว่าเราทำ portfolio เราหลงนางมากเลยอ่ะ คนนี้นี่เกษตร คณะอะไรนะ ถ้าจำไม่ผิดเกี่ยวกับการโรงแรมการท่องเที่ยวเนี่ยแหละ นี่คนนี้ปัญญาภิวัฒน์ แล้วก็มีที่พี่รับนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบออกแบบโลโก้บัตรสะสม อุปกรณ์ร้านหรือว่าโบชัวแพ็กเกจอะไรที่แบบบางครั้งร้านค้ามาจ้างพี่ พี่ก็รับทำหมดนะคะ อันนี้มิเรคาเฟ่เป็นร้านคาเฟ่ของพี่เอง พี่ก็ออกแบบให้ร้านตัวเองนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นพวกกิตติบัตรนะว่าพี่เข้าร่วมกิตติบัตรอะไรบ้าง แล้วก็ได้มาแล้วก็ใส่เป็นหมวดหมวดไป ให้เรียบร้อยและสวยงาม แล้วก็ใบรับรองความประพฤติ อันนี้ก็คือให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นนะว่าตอนที่เรียนเราเป็นคนยังไง ลงชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาทั้งสองคนนะคะ จบแล้ว thank you อันนี้ก็เป็นหน้าหลังของพี่ อันนี้พี่วาดบาร์โค้ดเองก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าพี่อยากให้มันเห็นว่าเป็น handmade นะ แล้วก็ใส่คำคมนิดนึง ฉันไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปหรอก แต่จะเสียใจเมื่อ กับสิ่งที่ไม่ได้ทำเมื่อมีโอกาส พี่จะติดสตันคำคมของตัวเองทำไม ก็ประมาณนี้เนาะในการรีวิว portfolio ของพี่เผื่อใครแบบว่าไม่มีไอเดียในการทำว่าจะทำแนวไหนก็เอาของพี่ไปปรับใช้ได้นะคะ ส่วนเล่มนี้ ติดของมหาวิทยาลัยเกษตรถามว่าติดได้เยี่ยงไร ก็คือพี่จะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่กรรมการเห็น port พี่กรรมการก็พูดเลยว่าโอ้ portfolio นี่เป็นในเรื่องการแสดงออกเลยนะทำไมเราไม่ไปเรียนนิเทศล่ะ แบบว่าเราเป็นคนกล้าแสดงออกนะ คือพี่ก็คิดในใจว่าใช่ค่ะก็หนูจงใจ <laughs> ทำมายื่นคณะนิเทศ แต่เราจะตอบอย่างนั้นไม่ได้นะคะทุกคน พี่ก็บอกประมาณว่าที่หนู ทำ port เล่มนี้เพราะว่าถึงหนูจะเป็นคนกล้าแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวประกวดหรือการคอสเพลย์เนี่ย แต่ว่าในด้านของงานบริการหรือว่าการทำเพื่อประชาชนก็คือเหมือนงานหลักๆของเราค่ะ ก็คือแบบบริการด้วยใจแล้วก็อยากจะบริการเขาให้ถึงที่สุด อย่างเช่น อาจารย์ก็ถามว่าแต่ว่ามันลำบากนะเราจะทนไหวหรอ พี่ก็เคยยกตัวอย่างแล้วนะคะ ว่าพี่ก็ทำกิจกรรมจิตอาสามากมาย พี่ก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งการที่เราได้ทำอะไรเพื่อใครบางอย่างถึงแม้มันจะเหนื่อยแต่มันก็ได้มาเพื่อความสุขนะคะ ก็คือตรงนี้มั้งอาจจะโดนใจเขาก็เลยแบบโอเคเซ็นรับแล้วใส่หัวไปได้ <laughs> เอาไม่ใช่ ส่วนของราชภัฏก็คือ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ เพราะว่าพี่จะทำเป็นคลิปรีวิวสอบสัมภาษณ์เกษตร รีวิวสอบสัมภาษณ์ราชภัฏ ก็สามารถไปหาลิงก์ดูได้อยู่ในช่องพี่เนี่ยแหละ โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะสำหรับใครที่มีคำถาม inbox มาได้เหมือนเดิมนะคะ ที่ IG minellia_ นะ ใครที่แบบว่า inbox ข้อความมาแนะนำให้กดติดตามพี่มาก่อนแล้วค่อย inbox มานะ เพราะแบบบางคนอะ inbox มาเฉยๆแล้วแบบมันไม่ขึ้นกว่าพี่จะอ่านก็คือแบบบางครั้งเดือน2เดือนอะไรเงี้ย ก็คือพี่ขออภัยด้วย พี่พยายามจะอ่านของทุกคนนะ แล้วก็พยายามให้คำตอบกับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย